ม
อืมเพราะว่ามีใจที่
ครับผม
ลึกๆแล้วเป็นคนทำทาน แบบ ค่อนข้างจะคลีนมากๆเลย
ยังไงพี่ทำทานคลีน ยังไงฮะ
คือคือเวลาทำทานทานว่าการให้
ครับ
เวลาทำทานแล้วคนที่แบบทำแล้วหวังผลมากๆทำด้วยใจไม่บริสุทธิ์มากๆอย่างเงี้ยมันก็เอาภาษาบ้านๆก็คือว่าผลของมันก็อาจจะไม่ได้โอเคอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าเจ้ากรรมเป็นคนที่ทำด้วยใจที่มันศรัทธามากๆใจที่มันบริสุทธิ์มากๆในระดับหนึ่งเลยเนี่ย ก็ถือว่าโอเคเลยเพราะนั้นเนี่ยบุญกุศลที่ที่เขาทำในเรื่องการทำทานทำแล้วใจมันผ่องใสมันบริสุทธิ์ซึ่งความผ่องใสความสบายเนี่ยมันเป็นต้นเหตุต้นของบุญเพราะฉะนั้นเขาทำทานแล้วเขาได้บุญจริงๆ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยก็เลย รู้สึกว่า work อ่ะ มัน work เพราะนั้นก็เลยคิดว่าไปได้ไกลกว่านี้เยอะ
อืม